สวัสดีครับ ที่ว่าเหงื่อออกนี่ไม่ใช่ฝนตกนะครับ ที่เป็นน้ำน้ำเนี่ยเหงื่อทั้งนั้นเลยนะโอ้โหดูทางลงเรือนะครับโคตรชันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนายโปสเต็ปนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ ที่ไหนวะคลองสิบห้านะครับแถวแถวองครักษ์นะครับวันนี้ เราจะมาตามล่า ชะโดช่อนนะวันนี้นะครับผมก็ จะใช้เป็นงานก้านคอนะครับวันนี้เราเอา เจ อาร์ มาด้วยนะสำหรับตีปลาช่อนนะครับเดี๋ยวไง เราไปติดตามชมกันนะวันนี้ผมซื้อนี่มาด้วยนะครับ นี่เป็นหัวตะกั่ววีเบิร์ดนะครับนี่ ขี้เกียจ มัดสายนะครับ ยังไงเราก็ไปลองดูกันนะครับผม ใช้เป็นตะกั่วหัวตะกั่วเบ็ดนอนนะครับอันนี้ สองจุดหก กรัมนะครับเบอร์ สอง โอ นะครับ เราเกี่ยว ก้านคอ เจ อาร์ นะ พอดีไหมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะพอดีนะ ปักเข้าเลย อ่าพอดีเลยนะครับ นี่เราเอามาเดิน เท็กซัสนะครับปลาเขียวๆนะปลาช่อนเขียวๆนี่ หัวตุ่มนะหัวตุ่ม ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับอยู่กับผมนายโปรสเต็ปนะครับวันนี้ อยู่คลองสิบห้านะครับ หมาย ทำมาหากินนะหมายนี้ นี่เราเน้นเป็นช่อนกับชะโดนะสองอย่างนะครับปลาช่อนผมก็จะใช้เป็น เนี่ยโอทูพัทวินเซนนะครับจับคู่กับ ทาทูล่านะครับอันนี้รอบห้านะครับเป็นเคซี่แคนเกอร์นะครับก่อช้าๆนะเนียนๆวินเซนนะ weight แปดยี่สิบนะครับวันนี้ไม่ได้เอา weight อ่อนมานะ ลืม เราก็ซัดกัน weight แข็งๆเนี่ยนะ โอ้ย มันก็จะตีประมาณนี้ตีไม่ค่อย ส่งเหยื่อไม่ค่อยเนียนนะเหยื่อมันเบา แต่ก็ยังพอถูไถ่ได้อยู่นะ วิกัดกัด อะไรวะ มาแล้วครับช่อนใหญ่ <coughs> ตัวแรก กัด เจ อาร์ นะครับตัวนี้ โอ้โหวิ่งออกอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ยามเช้าเปิดแต้มสวยนะ ย่ามาแล้ว อุ้ยกระเดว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  โอ้โหกัด ก้านคอนะครับ จี อาร์ โอ้โหนี่ ไปเลยก้านคอ ตัวเล็กสเปกปลาช่อนนะครับ ที่ส่ง เนียนๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมขอเก็บรูปก่อนนะครับ กระชากคามือเลย อุ้ย แม่กระชากคามือเลยนะ ส่งไปแล้วนะเมื่อกี้ กัด นี่นะใต้ต้นไม้นะก็มีตัวนะ กัดก้านคอนะนี่ สีขาวนะครับ สะบัดหลุดไปแล้วพร้อมเนว ก้านคอ แก้มแตกเลยนะไปถ่ายรูปนะครับ อือหือกัดแล้ว ส่งกันเลยนะส่งไปวิ่งแล้ว วิ่งไปไหน โอ้โห โดดเลยนะ โอ้โหช่อนอีกแล้ว โอ้ไซส์ดีนะ ย่อ โอ้ย นี่ครับกัด ก้านคอนะ จี อาร์ นะครับอันนี้ หัวลูกตุ้มนะนี่ นุ่มๆมาไซส์ไซส์ดีมากนะปลาวันนี้ ไปไปกันต่อ โอ้กัด เนียนๆเลยนะครับสำหรับก้านคอนะมันไซส์ไซส์เท่าไหร่อะผมลืม มันสองสองเท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้ผมก็ลืมเหมือนกันนะ มันเต็มคำเลยนะปลาช่อนกัดพอดีคำนะ เก็บไว้ ไว้แจกชาวบ้านนะ ไปต่อครับ ไม่ ไม่ได้มานานนะสวยมากนะ มีพวกหญ้าพวกผักตบขึ้นนะ มันน่าเป็นที่ซ่อนตัวของ พวกปลามากเลยนะ เสียงชะโดอยู่ในป่าหญ้านะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหชนใหญ่ ชนใหญ่อีกแล้ว โอ้ย เห็นปากเลยนะเมื่อกี้ โอ้นี่นะอมคาเซียนะมิดด้าม ติดอย่างนี้สบายแล้ว โอ้ยคือเบลเลอร์เลย อะไรครับเนี่ย โอ้โหกัดคาเซียนะครับดู ดูตัวนะครับนี่ สุดยอดครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ กำลังเมอๆเลยนะเมื่อกี้นะก็ กำลังมองป่าด้านข้างอยู่นะว่าเออมันน่าจะมีชะโดนะเราเห็นปากดำๆมานะครับนี่ นี่นะครับเจ้าของปากดำนะครับ เดี๋ยวก่อน โอ้ย กัด คาเซียนะครับนี่ ดูตัวนะครับ นี่ไซส์โลแน่นอนนะตัวนี้โหสุดยอดนะ ตัวที่สามเนี่ย โหไซส์ดีมากนะไปไปตามตัวต่อไปกันครับผม อืมคันแข็งแล้วมันตียากนะ ลอกก็หนักด้วย ดู ขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลยนะ มันทำอะไรบนฟ้าก็ไม่รู้ โอ้โห แปดยี่สิบมันแข็งไปหน่อยนะสำหรับปลาช่อนนะ โอ้โห หยอด หยอดโดนเลยนะโอ้โห โดนแล้วนะครับการขอ เจ อาร์ นะโอ้โห เต็มปากนะหยอดปั๊บโดนปุ๊บเลยนะ มันดูดเลยนะตอนเหยื่อเราตกลงน้ำนะตอนแรกผมคิดว่าติดหินนะ โอ้โหมาอีกแล้ว นี่ครับ จัดไป ไม่ค่อยมีอาการกับผิวน้ำเลยนะ ดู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  อะไรกันลูกปลานะครับ น้ำกระจายเลย ไปไหนแล้ว หลุด กัดไม่เต็มนะ กะแล้วนะว่าใช่แน่นะเมื่อกี้มันออกมากัดลูกปลานะครับ โอ้ ไปเลยฟิกาจู ดึงดึง ดูดดึบ ข้างหน้านี่เหมือนชะโดเลยนะ อย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ อือหือ อยู่ไหมนะ อยู่นะ หลังจากหักโอ้หลังจากหักโอ้โหมาแล้ว มีสัตว์ประหลาดซ่อนอยู่นะครับ มาอีกแล้วนะครับก้านคอ จี อาร์ ปลาช่อนนะครับโอ้โห ฮิตเหลือเกินนะปลาช่อน ต้องรีบตกนะครับเพราะว่า อากาศเริ่ม ไม่เป็นใจแล้วนะครับฝน พายุจะเข้าแหละ โอ้จบใจเย็นๆใจเย็นๆ รีบไปกันต่อนะฝนมา ก็ฝั่งโน้น มันทิ้งไม่ได้ ต้อง ต้องมีปลาช่อนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยวนมาตี ได้เก็บซุ้มกันนะ จิบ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  โหแดดร้อนมาก อืม อืมนี่ หลุด สัตว์เอ้ย ฮ่าย ไม่ทะลุแน่เลยฮะ บัลเลอร์เลย นอนอยู่ตรงนี้นะ มาอีกหนึ่งตัวนะไซส์ใหญ่มาก ถอยกันถอยกัน การขอเราได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยครับ มาอีกแล้ว สวยๆเลยนะ กัด ปลากัด ปลากัด ปลากัดนี่ เรือกำลังไหลเลยนะมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม โอ้ย เหยื่อตกเป็นกัดจริงๆนะวันนี้ เจ อาร์ เหลือตัวสุดท้ายแล้วด้วยนะโอ้โหจบกัน ไป เราไหลกลับไปเรื่อยๆนะ let's go ว่ากูหลบผลแล้วนะ อยู่ไหมน่ะ โอ้โหมันเข้ากัดข้างในเลยนะไม่อยู่แน่เลยหลุดนั่นไง โอ้ย โหเสียดาย กัดใต้ไม้เลยนะ โอ้วัดก็ไม่ได้นะ เสียดายนะ กัดซะลึกเลย อืม ไอโด โอ้ย ไม่อยู่อะไรอย่างนี้เนี่ย
ก็จบไปนะครับกับหมายคลองสิบห้านะครับในเวลาสามชั่วโมงนะครับแล้วนี่ก็คือทางขึ้นของเรานั่นเองนะครับผมก็ หมดแรงแล้วนะครับก็ไม่มีแรงที่จะปิดคลิปนะครับก็มาปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับหมายนี้เป็นหมายคลองสิบห้านะครับเดือดมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ตามสภาพเลยครับอย่างที่เห็นเลยไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย